อ้าวคุณผู้ชมครับปัญหาที่ดินวัดสวนแก้วของพระพยอมนะฮะที่สุดแล้วพระพยอมก็ให้สัมภาษณ์ว่าถอดใจแล้วนะครับ ถอดใจแล้วเลิกสู้คดีที่ดินถุงกล้วยแขก เท้าความก่อนนิดนึงคุณผู้ชมฮะประเด็นแรกเนี่ยคือที่ดินวัดสวนแก้วที่มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ทั้งผืนนะฮะจริงๆมันเป็นกรณีพิพาทที่มีมาเป็น10 ปีใครที่ติดตามก็จะทราบเรื่องราวมาโดยตลอดแหละฮะ แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่ทั้งผืนแต่เป็นที่ส่วนหนึ่งของวัดสวนแก้วซึ่งอยู่ด้านหน้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยพระพยอมเนี่ยหลังจากที่ซื้อที่มาก็นำไปทำเป็นที่สำหรับการสร้างที่พักคนงานไม่ใช่ที่ทั้งหมดของวัดสวนแก้วทีนี้ประเด็นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 47 ครับที่ทางวัดสวนแก้วก็คือพระพยอมนี่แหละครับไปซื้อที่ดินผืนนี้ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าวัดพอติดต่อซื้อก่อนจะซื้อเนี่ยก็ไปดูกับทางกรมที่ดินแล้วไปถามกรมที่ดินว่าที่ดินมีโฉนดซื้อขายได้ไหมก็ได้รับการแจ้งจากทางที่ดินว่ามีโฉนดซื้อขายได้เลยก็ซื้อเป็นเงินทั้งหมด10 ล้านได้โฉนดมาอันนี้คือปี 47 ปรากฏพอปี 49 เจ้าของเดิมครับไม่ใช่คนที่ขายให้ทางพระพยอมนะฮะเจ้าของเดิมเลยก็คือคุณทองอยู่ปรากฏว่า หลาน ทายาทของคุณทองอยู่เนี่ย เขามาฟ้องครับว่าคนที่เอาที่ไปขายให้พระพยอมเนี่ย มีลักษณะคือเป็นที่ลักษณะเป็นที่ปรปักษ์ครับ คือเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการขายที่กันอย่างถูกต้องแต่ไปอ้างเป็นที่ปรปักษ์เลยได้กรรมสิทธิ์ที่ดินมาแล้วเอาไปขายต่อให้พระพยอม ก็เลยกลายเป็นเรื่องพอเขาไปฟ้องปุ๊บสุดท้ายเนี่ยคนที่เอาที่มาขายให้กับทางพระพยอมก็คือคุณวัฒนาคุณวรรณา
คุณวันธนา
คุณวันธ
ค่ะ
นาปรากฏว่าแพ้คดี ที่กลับไปเป็นของคุณทองอยู่ซึ่งเป็นรุ่นหลานแล้ว
ทายาทของ
ทายาทแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประเด็นว่าพระพยอมต้องคืนที่นี่แหละฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตอนนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าแหมทำไมคดีเนี่ยมันมีการแพ้คดีกันง่ายดายเหลือเกินทำไมไม่อ้างเรื่องปรปักษ์เพราะว่าอยู่กันมาตั้ง30กว่าปีใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายพอที่กลับไปเป็นของทายาทคุณป้าทองอยู่ก็กลายเป็นเรื่องเพราะตามเนื้อเนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตามก็จะทราบว่าพระพยอมเนี่ยพยายามจะขอซื้อที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เขาขาย16ล้านเลยทีนี้มันเป็นเงินจำนวนมากพระพยอมก็เลยถอดใจ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏภาพออกมาเป็นภาพตอนจังหวะที่เจ้าของที่เนี่ยมาเจรจาให้คนงานของวัดสวนแก้วออกจากพื้นที่ไปภายในเดือนนี้ได้ไหมก็เดือนมิถุนายนแล้วก็กลายเป็นภาพนี้ออกมาครับ
ผมซื้อที่ดินแต่ หมายว่าไงอยู่มาก่อนปีไหน ปีอะไรบอกปีมาดิ 47 บ้าดิผมซื้อที่ดินแต่นี้ตั้งแต่ปี 08 ศาลตัดสินแล้วเพียงแต่ผมไม่ต้องการจะทำรุนแรงกับพวกคุณเข้าใจไหมรวมทั้งพระพยอมด้วย พูดง่ายๆแค่นั้นน่ะ
ไปคุยเขา
ไม่เห็นจะต้องดื้อตรงไหนแล้วเราคนไทยด้วยกัน
นั่นแหละฮะ
หมายว่าไงอยู่แล้วก่อนปีไหน
นั่นแหละคุณผู้ชมฮะก็จะเป็นคลิปในจังหวะที่เจ้าของที่เขาฟ้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยที่กลายเป็นของเขาแล้วเขาก็ดำเนินการตามความต้องการของเขาได้ใช่ไหมฮะมันเป็นข้อกฎหมายตามกฎหมายแล้ว
ค่ะ อืม
พระพยอมก็เปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับทีมข่าวว่าตอนนี้ก็ไม่อยากได้ที่ผืนนี้แล้วพระก็ต้องปลงแล้วปล่อยให้มันเป็นกระบวนการตามความยุติธรรมตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ
วัดยินดีที่จะย้ายพื้นที่ส่วนนี้ออกแต่ก็ทำตามคำสั่งศาลทุกอย่างพยายามแล้วแต่ในเมื่อไม่สำเร็จ พระพยอมตัดพ้อบอกว่าคนปั๊มโฉนดอ่ะไม่ผิด คนขายอ่ะไม่ผิด
อืม
แต่คนซื้ออ่ะผิด คนปั๊มโฉนดคือใครก็คือที่ดิน
ใช่กรมที่ดินอืม
ใช่ไหมฮะ คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นประเด็นพิพาทกันซึ่งทางพระพยอมเคยถึงขั้นบอยคอตไม่รับกิจนิมนต์จากหน่วยงานราชการด้วยคือไปตรวจสอบแล้วไงที่ดินบอกว่าซื้อขายได้
อืม
แต่สุดท้ายพอถูกฟ้องร้องอ้าวทำไมคนซื้อคือพระพยอมกลับผิด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะกลับผิดกลับต้องออกจากที่ผืนนี้ไปแล้วซื้อมาตั้ง10 ล้าน แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของวัดสวนแก้วเป็นที่ส่วนหนึ่งสู่ทางด้านหน้าซึ่งเป็นที่ของแคมป์คนงานนะฮะ
ค่ะ อืม
พระพยอมปลงแล้ว ที่ดินถุงกล้วยแขก
ค่ะ